เหตุของการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเลือกถือศีลอดในวันที่ สิบห้า ของเดือนชะอ์บาน
อืม
โดยเขาหวังภาคผลของความดีในรูปแบบที่ คาดหวังว่าการถือศีลอดในวันที่ สิบห้า ของเดือนชะอ์บานเนี่ยมันมีรูปแบบไหมในความดี แล้วอยู่ดีๆไม่เคยถือศีลอดเลยแล้วก็มาถือศีลอดในช่วงนี้นะจ๊ะ
ครับ การเจาะจงในวันที่ สิบห้า ของเดือนชะอ์บานในการถือศีลอด
ครับ
เขาเรียกว่านิสฟุชะอ์บานครึ่งหนึ่งของชะอ์บาน
อืม
ผมโฟกัสที่ถือศีลอดแล้วกันนะเพราะว่าผมเรื่องอื่นผมว่า คุยกันมาเยอะละ
ครับ
หลายที่ก็คุยกันมาเยอะแต่ข้อสงสัยเนี่ยคือว่า ในวันที่สิบห้าของเดือนชะอ์บานเนี่ยเราถือศีลศีลอดเพราะเป็นวันที่สิบห้า
อืม
เพราะเข้าใจว่ามีภาคผลมีความดีมากมาย โดยการถือศีลอดนั้นไม่ใช่เป็นการถือศีลอดปกติที่เราเคยทำ
ครับ
คำว่าปกติคือมันไปตรงกับวันจันทร์หรือวันพฤหัสหรือมันไปตรงกับอายามุลเบตสิบสาม
อืม ครับ
สิบสี่ สิบห้า หรือมันเป็นตรงกับช่วงเวลาที่เราต้องกอดอใช้แต่เจาะจงเลยเพราะสิบห้าฉันถือศีลอด
อืม
คนที่ตอบผมเอาคำตอบเชคบินบาสกัน
ครับ
ไลซะละฮูอัสลุน แกบอกอันนี้ ไม่มีรากฐานจากตัวบท
อืม
จริงๆ
ขึ้นต้นเนี่ยนะ
ตอบนี้เลยฮะไลซะละฮูอัสลุน กานูฮูยะคุสุศซอมุลคามิสอาชัรไลซะละฮูอัสลุน วะไลซะฟิสซุนนะฮ์ศอฮีฮะมายะดุลุอะลาซาลิก
อืม
ไม่มีสิ่งที่เป็นฐานมาจากตัวบทเลย การที่จะเจาะจงถือศีลอดในวันที่สิบห้า
อืม
ของเดือนชะอ์บาน ไลซะละฮูอัสลุนตอบย้ำอีกวะไลซะวะไลซะฟิสซุนนะติศอฮีฮะ
ครับ
มายะดุลุอะลาซาลิกและไม่มีในซุนนะห์ที่ถูกต้องเลยถึงสิ่งที่บ่งชี้ในเรื่องดังกล่าว
อืม
อันนี้ชัดเจนไหม
ชัด
อันนี้คือบินบาส แต่ท่านก็บอกว่าถ้าหากการถือศีลอดนั้นมันไปตรงกับวันที่สิบสามวันที่สิบสี่วันที่สิบห้า ฮาซามุสตะฮับฟีญะมีอัชชูฮุร อันนี้ถือว่าเป็นสุนนะห์ส่งเสริมให้กระทำในทุกเดือน ไม่เฉพาะเดือนชะบาน
อืม
แต่ถ้าเห็นเราบอกว่าไอ้เดือนชะบานเนี่ยเป็นเดือนที่นบีถือศีลอดมาก บางรายงานบอกถือศีลอดทั้งเดือน
ครับ
บางรายงานบอกถือศีลอดยกเว้นบางวันฉันอยากทำตามนบีแล้วมันไปตรงกับวันที่สิบห้าไม่เป็นไร
อืม
แต่ที่เรากำลังพูดกันอยู่คือเจาะจงวันอื่นไม่ถือศีลอดแล้วมาเจาะจงเพราะเห็นวันนี้เนี่ยอัลลอฮ์อภัยโทษให้ยกเว้นคนสองประเภทที่บอกคนตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วก็บาดหมางทะเลาะกันในเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็อยากจะทำความดีเพื่อที่จะให้ได้รับเนี่ยจริงๆแล้วพื้นฐานอะดีษเนี่ยแปลว่า ให้ในสิ่งที่ท่านทำดีมาอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าหากท่านเป็นคุณที่อยู่ในคุณสมบัติที่ต้องห้ามต่างหากที่จะไม่ได้รับ ศาสนาไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไรแล้วถึงจะได้รับ
อืม
เข้าใจยัง
ครับ
อันเนี้ยจริงๆแล้วหลักฐานข้อนี้เป็นหลักฐานที่ท่านต้องทิ้งด้วยซ้ำไป
อืม
ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีสองข้อนี้ท่านจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของคนที่จะได้รับ
อืม
จริงไหมล่ะเพราะหะดีษใช้คำว่าอิลลาทุกคนจะได้รับยกเว้นคนสองประเภท
ใช่ อืม
นั่นแปลว่าสิ่งที่ท่านต้องทำคือไอ้คุณลักษณะสองประการนี้ต้องไม่อยู่ในตัวท่าน
ครับ
ท่านถึงจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่ได้รับการอภัยโทษ
อืม
ทีนี้ ถือศีลอดเป็นความดี การจะเจาะจงว่าจะถือศีลอดวันไหนไม่ใช่เราต้องศาสนา
ครับ
ถึงแม้ว่าฐานของมันคือความดี แต่ข้อเสียคือท่านไปเจาะจงในสิ่งที่ศาสนาไม่ได้เจาะจง
อืม
ตรงนี้คือความผิด ไม่ได้ผิดที่ถือศีลอด แต่ผิดที่ท่านไปเอาการถือศีลอดไปวางไว้ในที่ที่ศาสนาไม่ได้ระบุว่าให้เจาะจง
ครับ
เพราะการโฟกัสไปที่สิบห้าเนี่ยแปลว่าเจาะจงไหมล่ะ
เจาะจงฮะ
ภาษาวิชาการเขาเรียกตักซีส
อืม
การเจาะจงวันที่สิบห้าในการถือศีลอดแปลว่าท่านต้องมีความเชื่อว่าวันนี้มันต้องมีความประเสริฐกว่าวันอื่น
ถ้าเราเจาะจงอย่างเช่น บวชในวันวุกูฟ
อันนั้นศาสนา
อันนั้นกำหนดชัดเจน
ใช่ครับอันนั้นศาสนากำหนดไง
อืม
ผมนึงบอกว่าเวลาสถานที่รูปแบบ จะเจาะจงได้ต้องมาจากศาสนา
อืม
สถานที่นี้ เวลานี้รูปแบบนี้ เหล่านี้ต้องถูกเจาะจงจากศาสนา อันไหนศาสนาเปิดกว้างกว้างตามศาสนา
ครับ
อะไรศาสนาเจาะจงแคบแคบตามศาสนา
อืม
ศาสนาเปิดกว้างเรามาแคบศาสนาแคบเรามากว้างผิด
ผิด
ถึงแม้ว่าจะเป็นอิบาดะห์ก็ตาม
อืม
อันนี้คือความละเอียดอ่อนของวิชาการของศาสนา เพื่อจะบอกให้รู้ว่า ศาสนาไม่ใช่เรื่องของสติปัญญา แต่ศาสนาอยู่ที่ตัวบทและหลักฐาน ศาสนาอยู่ที่สิ่งที่เราเอามาจากรากฐานแห่งศาสนานั่นได้แก่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อย่างเช่นเรื่องบริจาค
อืม
ศาสนาเปิดกว้างใครมีมากบริจาคให้มาก ใครสามารถช่วยเหลือพี่น้องได้มากเชิญ อันนี้เปิดกว้าง
ครับ
ใครมีกำลังแค่ไหนเอาอบูบักรเนี่ยเวลานบีระดมทุนนี่อบูบักรเป็นคนต้นๆที่ให้หมดหน้าตักว่างั้น
ที่หนึ่งเลย
อุมัรบอกว่าฉันพยายามแล้วไม่เคยแซงหน้าอบูบักรเลย
แพ้ทุกที
แพ้ทุกรอบ แล้วว่าว่าภาษาบ้านเราเขาเรียกจังแล้วนะเราอะจังแล้วนะไปเจออบูบักรจังกว่า
จังแล้ว อืม
มีคนเคยบอกว่ามีคนเคยถามว่า คนคนหนึ่งจะบริจาคที่ที่เขาเคยครอบครองแล้วมีมูลค่ามหาศาลเนี่ยไปได้ยังไง เขาไม่เสียดายเหรอ
อืม
ผมบอกนั่นนะเขาฉลาด เพราะนั่นน่ะคือของของเขา ไอ้สิ่งที่เขาบริจาคให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแล้วอ่ะณที่อัลลอฮ์น่ะนั่นคือของเขาแล้ว
อืม ใช่
นั่นคือกรรมสิทธิ์ของเขาอย่างแท้จริงแล้วใครพรากไปจากเขาไม่ได้ด้วย
อืม
แต่ไอ้ที่อยู่ที่เราณปัจจุบันนี้เนี่ย
เดี๋ยวเก็งราคาก่อน เดี๋ยวรอให้มันขึ้นสักไร่ละห้าล้าน
ตายก่อน ตายปุ๊บเป็นของคนอื่นเลย ไอ้ตอน
สิทธิ์ไม่ได้อยู่ตรงนู้นด้วยนะอาจารย์อัลลอฮ์
ไอ้ตอนที่
พูดซะเห็นภาพเลย
ไอ้ตอนที่ลุ้นไปเนี่ยเดี๋ยวได้ราคาก่อนเดี๋ยวถ้าได้มากแล้วจะปล่อยมากมากมากพอถึงวันมากปุ๊บเจ้าของตาย
อืม อืม
ใครเป็นเจ้าของอ่ะ
ลูก
นู่นไงวาเรสไปคนอื่นแล้ว ไอ้ของที่อุตส่าห์ถนอมเอาไว้เนี่ยเป็นของคนอื่นแล้ว
อืมเงินในเซฟนี่
เรียบร้อยเป็นของคนอื่นหมดเลย
เรียบร้อย
ไอ้ส่วนที่เป็นของตัวเองเนี่ย เข้าใจว่า ไม่ใช่ไงเลยทำน้อย
อืม
ทำนิดหน่อยนิดหน่อยผมนึกบอกว่าอะไรเนี่ยมาชาอัลลอฮ์คนที่เขามีสายตาที่กว้างไกล วิสัยทัศน์ของมุสลิมเนี่ยมันมองต้องมองทะลุมิติอาคิเราะห์เลยนะ ไม่ใช่มองเฉพาะดุนยาปีหน้าสิบปีหน้าห้าสิบปีหน้ามันต้องทะลุทั้งดุนยาไปสู่อาคิเราะห์เลยนะ
อืม
นั้นคนที่เขากล้าบริจาคพื้นที่เป็นแผงๆนะครับนาเป็นไร่ๆหกไร่เจ็ดไร่เขาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับศาสนาเนี่ย บางคนบอกโอ้โหไม่เสียดายเหรอผมบอกเนี่ยเขาฉลาด
อืม
เพราะนั่นคือของเขา ไม่มีใครพรากเขาไปได้ด้วยแล้วอัลลอฮ์ก็บันทึกไว้แล้วว่านั่นคือของเขาเพราะเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ที่อยู่เนี่ยต้องลุ้นอยู่ว่าเป็นของเขาหรือเปล่า
อืม อืม เนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกพออาจารย์พูดแบบนี้นี่อิจฉาบ้านยีรุนเลยนะ
ฮะ
คนบริจาคที่ให้มัสยิดดารุนเนซานเนี่ย
ครับ
แล้วยังมีชีวิตอยู่เห็นว่าคนทำอิบาดะห์ในพื้นที่โอ้โห
แล้วนี่ต่อยอดไปเท่าไหร่เนี่ย จากจุดเริ่มต้น
ใช่
ตรงนี้คือทุ่งนานะ
อืมอาจารย์มาในตบยุงนะสมัยก่อนเนี่ยจะมีคนปล้นเปล่า
โอ้โห รถพังไปคันนึงอ่ะวิ่งมาเนี่ยรถพังไปคันนึงอ่ะ วิ่งจากหน้ารามมามาก่อนอ่ะมาละหมาดตะเราะเวห์ที่เนี่ยจำได้เลย
<laughs> อ่า
คนยืนละหมาดอยู่สามคน
อืม
รวมอิหม่ามด้วยสี่ มาละหมาด
ทุกวันนี้เป็นไง
ตอนนี้มาชาอัลลอฮ์
วักตูละร้อย
เห็นไหม
อ่ามัน นะอดทน
เนี่ยผมบอกว่าเขาฉลาด แล้วแล้วเขากล้า ที่จะแลกในสิ่งที่เป็นที่รางวัลที่อัลลอฮ์ให้ในดุนยาเขา นี่คือการแลกกับสิ่งที่เขาจะได้รับความโปรดปรานและนำไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ในโลกหน้าซึ่งรางวัลมันเทียบเข้าไม่ได้ราคาของมันเทียบกันไม่ได้
อืม อืม
เทียบกันไม่ได้เลยครับ ผมถือว่า อันนี้คือสิ่งที่ฉะนั้นย้อนกลับมาว่า ถ้า ไม่มีหลักฐาน สังเกตนะเวลาปราชญ์เขาตอบเนี่ยเขาจะตอบว่าไลซะละฮูอัศล
อืม
แปลว่าไม่มีฐาน
ไม่มีทางของศาสนาหลักฐานอืม
อัสลนเนี่ยแปลว่าโครงสร้างหลัก อาซอนเนี่ยรากฐานอาซอนคือรากฐาน
ครับ
รากฐานในที่นี้เนี่ยแปลว่ากุรอานและสุนนะห์นบี ไม่มีสิ่งที่เป็นตัวบทจากอัลกุรอานและสุนนะห์
อืม
อันนี้คือไลซะละฮูอัสล
ครับ
เวลาไม่มีเนี่ยแปลว่าเรียบร้อย ผมเคยตอกย้ำนะว่าบรรดาซะลาฟุสซอลิฮ์เนี่ยบอกว่าอิบาดะห์เนี่ย อิบาดะห์เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราถูกสั่งให้ทำอะไร ไม่ใช่อยู่ที่เราอยากจะทำอะไร
อืม
ตรงนี้สำคัญมากนะผมคำนี้เป็นคำที่ผมชอบมากเลย เพราะถ้าเราอยากทำเนี่ยเราอยากทำเยอะกว่านี้อีกอยากนู่นอยากนี่อยากนั่น ปัญหาว่าไอ้สิ่งที่เราอยากทำน่ะมันสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นคำสั่งของศาสนาไหม
อืม
ถ้าไม่ใช่เนี่ยแปลว่าเราไม่ได้ทำเพราะศาสนานะเราทำเพราะอารมณ์ของเรา แปลว่าเรากำลังสนองตอบนับซูของเรา
วานัฟสู อืม
แต่เราไม่ได้สนองตอบคำสั่งที่มาจากศาสนา
ครับ
เราถึงไม่ได้รางวัลไง ถึงแม้ว่าเราจะทำมากก็ตาม ผมเคยถามฮุจญาตผมที่ไปไปมักกะ เวลาไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ตาม
อืม
ไหนๆท่านเนี่ยบางคนเนี่ยชีวิตหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก ผมถามว่าท่านเรียนรู้ไหมว่าตะวาฟรอบกะบะฮ์น่ะกี่รอบ เขาบอกว่าหนึ่งครั้งของการตะวาฟต้องเจ็ดรอบ ผมถามทำไมไม่ตะวาฟให้มากล่ะ ก็ในเมื่อ บางคนเนี่ยอายุหกสิบแล้วเพิ่งมาครั้งแรก
อืม
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต่อไปจะได้มาหรือเปล่า
ครับ
ก็ไหนๆก็แล้วก็บ้านไม่ได้อยู่ข้างบ้านเรา อยู่ข้างบ้านเราเนี่ยไม่อยู่หลังบ้านนี่ลงไปตะวาฟเมื่อไหร่ก็ได้เสียตังค์เสียเงินเสียเวลามา
อืม
แล้ว พอมาถึงตรงนี้เนี่ย ทำไมไม่ทำให้เกินเจ็ดรอบล่ะ
อืม
ก็ในเมื่ออุตส่าห์อยากทำความดีไม่ใช่เหรอ เขาบอกไม่ได้สิอาจารย์เอาไม่ได้เพราะอะไร ก็มันไม่มีรูปแบบเนี่ย
อ่า
เห็นไหมแปลว่าเข้าใจ
อืม
ถ้าอยากทำเนี่ยผมว่า ทุกคนน่ะ ถ้าเกิดให้ทำเนี่ยเขาไม่ทำแค่เจ็ดหรอก
แหมอาจารย์จ้างคนเข็นยังได้เลย
ใช่ไหมล่ะ แต่เพราะเมื่อไม่ใช่ศาสนาเนี่ยปริมาณที่มากไม่มีราคาเลย
อืม
ปริมาณที่มากไม่มีราคาเลย หนึ่งถึงเจ็ดเป็นศาสนา แปด เก้า สิบเกินจากเจ็ดไปถือเป็นความผิดแล้วทั้งๆที่เดินเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
พื้นที่เดียวกันนั่นแหละเวลาเดียวกันนั่นแหละแต่ทำนอกคำสั่งเป็นของเสียเลย
อืม
เห็นยัง
ครับ
ละหมาดซุฮรีสี่รอกอะห์ หนึ่งถึงสี่ ได้ผลบุญ จากสี่ไปเนี่ยละหมาดเหมือนเดิมนั่นแหละ เป็นของเสียเลย
สภาเสียหมดด้วยเลย
เสียหมดเลยครับ เป็นของเสียเลย
เรื่องของเสียเลย
ที่เสียเนี่ยไม่ได้ทำของใหม่เลยนะ ทำของเดิมแหละแต่เกินคำสั่ง
อืม
พอเห็นภาพไหม
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก ศาสนาอยู่ที่สั่งให้เราทำอะไร ไม่ได้อยู่ที่เราอยากจะทำอะไร
อืม
นะอ้าว มีประเด็นไหน
อ่ะยังมีเวลาอยู่นะครับ